ลมวีวี โอ้ ใครจะลมพัดมาทำไมเนาะ อากาศอึมครึมครึมครับตอนนี้
ไคแน่แต่ลมมา
เออ นี่ครึ้มอยู่ครับมื้อนี้ มาก็ได้ เออ เอาเบิ่งพุ้น จานใหญ่ๆ เพิ่นจัดสิเบิดเด้อพุ้น เบิดนี่แจ่วปานหยังพุ้นแหละ <laughs> เอาน้ำตัวใด น้ำอุ่นนี่ตัว
น้ำในกาเนี่ยแม่เมียต้มมาให้ โอ้ ต้มฟ้าทะลายโจร
อ๋อ แม่สิกินน้ำตัวนี้หรือน้ำเปล่า
กินน้ำฟ้าทะลายโจรนี่ล่ะ
โอเค แล้วใส่แก้วนี่เนาะ โอเค สิกินข้าวให้เบิดก่อนหรือจั่งสิกินน้ำรองจั่งใด
กินข้าวเบิดก่อน ซะก่อนจั่งกินน้ำรองดู
โอเคครับ เอาหลายบ่น้ำ
เอาเคิ่งเดียวลูก
เอาเคิ่งเดียวเนาะ เออ รินน้ำ นี่ใบมันก็กรองเอาเป็นหยังนี่เนาะ ซ้ำเนาะ
เออ เอาซ้ำนี่ ซ้ำนี่
น้ำเคิ่งเดียว นี่น้ำเคิ่งหนึ่ง น้ำพร้อมฟ้าทะลายโจร มีใบพร้อมลอยลองลอง
ฟ้าทะลายโจรกินมันก็นอนหลับดี
ห่วย เขาว่า หวาย มันแก้ปวดไปในตัวเลยเขาว่า เขาว่ามันเป็นยาแก้ปวดเลยครับ กินหลาย มีแต่แม่กินแต่โดน
แม่ก็กินยาลง
นี่ ว่าบ่มีก้าง หยิบไปก้างเกือบ
เม็ดหนึ่งสองเม็ดเนาะ
ช่วยแล้ว คือว่าบีดีอยู่ คือยังพอก้างอยู่
มึงได้กินกับหยังซั่นน่ะ
ผมกินหยังมื้อเช้านี้ แม่เฒ่าเพิ่นอ่อมหอย อ่อมหอยจูบแม่ กับปลาส้ม แล้วก็อิหยัง ส้มผัก ส้มผักบัวแม่ กินมื้อเช้า ก็ก่อนออกมาครับ
ซื้อมาบ่แม่
เออ ซื้อ มีแต่แนวซื้อนะครับ
ไอ้หุ่มต้นมันห่างถิ่มเลยบ่
ไอ้หุ่ม ต้นใด ต้น
ต้นมันโดกๆ เดี๋ยวคือจั่งกูโตอยู่บ้านมึงปีเนาะ
มันเฒ่าเบิดแล้ว หมากอีหุ่ม นั่นใดนั่นแล้ว
ยังอยู่หั่นละ เฮียนนั่น เฮียนแม่น้อมกูขอไว้เลย บาดออกมาจั่งเอา
ยังสิเอาบ่ สิเอาบ่
เอามาแกงกิน
<laughs> ก็สิต่อย
ปลาเนี่ยมื้ออื่น มื้ออื่นตลาด
ตลาด เออ ก็ฮู้อยู่ตลาด สิกินแกงส้มบ่ เออ นั่นแหละ
แกงส้มนี่แหละ
บ่ต้อง ว่าสิพาไปวัดก็ย้านไปยาก
บ่ไปดอก ไปวัด
เออ โอเค บ่ ไปเฮ็ดบุญ
ไปเฮ็ดบุญนำบ่
บ่ จะไปบ่ บ่ ย้านไปยาก ก็ว่านั่นเอื้อยก็สิห้ามอีกแหละ ไปหาเอื้อยก็พอเนาะ เออ โอเคครับ ไปหาแม่ป้าพอ
ฝากไปแล้ว
อ๋อ
ฝากไปแล้ว 100
ครับ ครับ โอเค
มันบ่หลาย